สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับพอดีได้ในส่วนของอะแดปเตอร์ตัวนี้มานะครับเพื่อนๆก็ บอกกันก่อนนะครับว่าตัวนี้มันไม่ได้เสียอะไรมากมายไปกว่าตัวนี้ไม่สะอาดนะเพื่อนนะ นี่เล่าให้ฟังว่า อะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อโลเจนนะเพื่อนนะ ซึ่งผมไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้เลยนะครับ ผมไม่เคยเห็นนะว่าเป็น อะแดปเตอร์ที่เขาทำยี่ห้อนี้เขาทำอะแดปเตอร์มาผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ เครื่องแรกในชีวิตของผมนะ แต่เพื่อนก็อาจจะ ผ่านตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวผมเองเพิ่งเคยเห็นนะครับว่าเขามีอะแดปเตอร์นะครับ ส่วนมากผมจะไปคุ้นเคยกับในส่วนของลำโพง amplify อะไรพวกนั้นนะครับ <laughs> ผมเพิ่งเคยเห็นเอง ผมก็เลยจะแกะดูจริงๆอยากจะแกะทำแค่นี้เองนั่นแหละนะครับ ตอนนี้น่าจะติดกาวสักเล็กน้อยนั่นแหละไอ้ตรงเสื่อมเงือบซับงาบนี้นะครับเราไปดูข้างในกันนะครับเพื่อนๆเป็น อะแดปเตอร์นะครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับเนี่ย โอ้นะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ประกอบไปด้วยหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงมีไฟออกมามี นะครับมีหม้อแปลงแบบนี้นะครับอะแดปเตอร์ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามีหม้อแปลงไฟอยู่2แรงดันไฟนั้นเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองวัดแรงดันไฟให้เพื่อนดูตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะเพื่อนนะ อะแดปเตอร์กับ charger มันคนละอันกันนะครับเพื่อน ถ้าเป็นในส่วนของอะแดปเตอร์เนี่ยแรงดันไฟ AC นะครับ เขาจะออกมาเท่ากับแรงดันไฟ ของในส่วนของตรงนี้นะเพื่อนนะ6โวลต์12โวลต์เนี่ยนะครับ เพื่อนดูนะครับมันจะจริงไหมนะเพื่อนนะ ไฟที่ออกจากหม้อแปลงจะเป็น AC นะเพื่อน เอาตัวนี้นะ อ่ะนะครับสีดำเนี่ยนะครับนะสีดำนะครับสีดำก็คือ เนี่ยครับนะออกจากหม้อแปลงมานะครับ เดี๋ยวมาดูตรงสีแดงนี่6โวลต์นะครับ6โวลต์นะครับตัวนี้ดู เห็นไหมครับ ได้ 6.4 นั่นเพื่อนนะเห็นไหมครับ ตรง12ได้เท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ จะได้อยู่ประมาณนี้นั่นเพื่อน แต่ถ้าเป็นหม้อแปลงที่จะต้องเอาไปชาร์จในส่วนของแบตเตอรี่นั่นนะครับตรง6โวลต์นี่จะได้ประมาณจาก7 หรือว่า 7.2 7.4 นะครับ แต่ในส่วนของตรงไฟ12โวลต์ที่เอาไปชาร์จแบตนี่มันจะเป็นเท่าไหร่14ใช่ไหมนะครับประมาณ14นะครับจะต่างกันนั่นเพื่อน ท่านเพื่อนเอาในส่วนของอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยไปชาร์จแบต ก็ชาร์จได้แหละนะครับแต่ว่าก็จะทำให้แบตไม่เต็มนั่นเพื่อนก็คือแรงดันจะมาถึงเท่าที่วัดไฟได้นั่นน่ะ มันก็จะไม่เข้าไปที่แบตอีกแล้วนะครับก็เลยกลายเป็นว่าชาร์จแบตไม่เต็มนั่นเองนะครับ และทีนี้นะครับเรารู้แล้วนะครับว่า AC ได้ค่านั้นแล้วนะครับเรามาดูในส่วนของ DC นั้นเพื่อน ถ้าปรับไว้ที่6โวลต์นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีโหลดนะไม่มีโหลดนะครับไม่มีอะไรต่ออยู่ที่ทางออกของไฟเนี่ยนะครับ เราจะได้เท่าไหร่ครับ ได้ 7.5 นะครับเพื่อน 7.5 เห็นไหมครับ ถ้าปรับไปที่12โวลต์นี่ก็จะได้ โอ้โหนะครับได้ตั้ง16โวลต์เลยนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ นี่คือ อะแดปเตอร์นะครับ ก็เป็นอะแดปเตอร์อเนกประสงค์นะ สำหรับเอาไปต่อเข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ รับแรงดัน12โวลต์อะไรเงี้ย เครื่องเสียงรถยนต์อะไรเงี้ยใช้งานได้นะครับแบบนี้ พอเราต่อโหลดปุ๊บไฟด้านนี้จะตกลงมานะครับ นี่ครับคือภายใน นะครับ นี่คือสาย0โวลต์นะครับ0เนี่ย สีแดง6แล้วก็ สีเขียวนี้12นะครับ ก็ใส่สวิตช์เลือกนะครับเลือกว่าถ้าผลักสวิตช์มาด้านนี้ด้านนี้ก็ต่อ ผลักมา12ตัวนี้ก็ต่อกันไฟก็จะผ่านสวิตช์มานะครับ มาเข้าไดโอด bridge ไงไดโอดอยู่นี่4ตัวนะครับจัดเป็นวงจรแบบ bridge rectifier นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ออกมา แล้วปุ๊บ เห็นไหมครับ ฟิลเตอร์เนี่ยฟิลเตอร์ที่ C ครับมี C filter อยู่เนี่ย มี C เนี่ย พอฟิลเตอร์ได้แล้วก็มาผ่านขดลวดตัวนี้เป็น choke นะครับตัวนี้เป็น choke พันไว้เป็นเส้นลวดเนี่ยแหละครับขนาดนี้เลยนะครับก็มาพัน อยู่ในนี้2ชั้น3ชั้น4ชั้นก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็โผล่มาตรงนี้แล้วก็ฟิลเตอร์อีกทีหนึ่ง แล้วก็ส่งออก ไปใช้งานเลยนะครับซึ่ง choke ตัวนี้ก็จะทำให้ไฟนี้เรียบขึ้นนะครับ วงจร มันมีแค่นี้ นะครับภายในนะครับผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ อะแดปเตอร์นะครับ ถ้าเป็นเครื่องชาร์จไฟจะไม่มี C นะครับไม่มี C ก็จะมีออกมาแล้วก็เลือกแรงดันไฟแล้วก็ผ่านไดโอดแล้วก็ออกไปชาร์จเลยนะครับ ไม่มี C นะครับ ถ้าเป็น หม้อแปลงไฟก็จะเป็นแบบนี้แล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับตัวในลักษณะเดียวกันตัวนั้นก็จะเป็น เป็น power supply regulate นะครับก็จะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมมากกว่านี้อีกนะครับ ภายในนะครับผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเลยเล่าให้เพื่อนฟัง การทำงานของผมก็คงจะต้องล้างสวิตช์แล้วก็ติดกาวนิดหน่อยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ แล้วคลิปหน้าค่อยมาดูครับในส่วนของ regulator ตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อนี้นะครับเนี่ยค่อยมาดูกันว่าข้างในเขาจะประกอบไปด้วยอะไรมันจะต่างกันกับ ในส่วนของเจ้าตัว อะแดปเตอร์หรือไม่อย่างไรนะครับ ค่อยมาดูกันนะครับมีทั้งแผ่นระบายความร้อนทั้ง ไอ้นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าช่วงนี้นะครับไปดูมหาเทพก่อนครับพอดีมหาเทพจำแรงลงมาอีกแล้วไปดูมหาเทพกันครับ
ที่ผ่านมาบนผืนแผ่นดินไทย มีพระอาทิตย์ทรงกฎตลอดระยะเวลาเรื่อยมา ที่เราได้แสดงตัวตนว่าเราคือองค์มหาเทพเทวาเจ้าทั้งหลาย ในสายยานขององค์จตุคามรามเทวา ใครไม่เชื่อก็ดูตามต่อไป แต่ใครที่มากดโกรธและมีอคติที่นี่ เจ้าจะได้เห็นฤทธิ์เห็นเดชของพระศิวะเจ้า ด้วยมหาบารมีขององค์มหาเทพเทวาเจ้าทั้งหลาย ในสายยานแห่งพระพรหมธาดา
เจอกับพลังคิวปราบมันพี่น้องเอ้ยพลังคิวปราบมัน <laughs> ขององค์มหาเทพ
องค์ทรงสรรแปลงสร้างจักรวาล โปรดทรงประทานแห่งพรวอนวานถึงองค์ ดลแก่ข้าถึงพลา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 